วันนี้ชมรม To Be Number One พนมไพรวิทยาคารก็เข้าร่วมขบวน ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชมรมของสถานศึกษามี2โรงด้วยกันที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศคือของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร2ชมรมนะครับที่ผ่านเข้าในระดับประเทศ เดี๋ยวผมจะจัด นะครับความเรียบร้อยสวยงามนะครับเราห่างหายไป3 ปีปีนี้อาจจะตื่นเต้นทั้งมีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับที่บุญบั้งไฟพนมไพรได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว สักครู่หนึ่งนะครับสาวงามที่ลงทะเบียนแต่ละขบวนนะครับสาวงามบั้งไฟเอจะให้ท่านได้กลับหลังหันเพื่อที่จะให้ท่านประธานแล้วก็ผู้มีเกียรติด้านบนเวทีแห่งนี้ได้ยลโฉมนะครับสาวพนมไพรไม่แพ้ ชาติใดไม่แพ้ที่ใดๆในโลกครับ
เหรอสวยงามจริงๆนะคะขึ้นชื่อว่าอยู่พนมไพร สาวงามบั้งไฟเอนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะสาวงามที่ได้ทำการรายงานตัวนะคะก็นางสาวภาสินีกุลฝ้ายจากพนมไพรวิทยาคารนางสาวปันธรัตน์แก้วสุขจากทีมของท่านสสจิราพรสินธุไพรยาสาคสิงห์ตอนโตเก๋านางสาวพลอยชมพูธุรพัฒน์ครูเบื้องราชรสนางสาวยุวพรทรงงามเจษฎากรรับสร้างบ้านนางสาว ณภวรรณข้างรอดจากอรีมูฟแอนกระเป๋าขาว นางสาวอาทิตยาอุตมูลเสี่ยวพักนางสาวมนัสนันจันทวิภาคคนไกลบ้านนางสาวประภาพรผ่องศาลาบ้านแนบนางสาวอภิญญารุ่งเรืองหนุ่มเมืองแสนนางสาวเรียนยลักษณ์เพชรดีพนมไพร FC และนางสาวละลินธนโคต
นะครับท่านสุมารีเลิศวิไล ให้การสนับสนุน 100,000 บาทนะครับบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดนะครับให้การสนับสนุน 30,000 บาทบริษัททวีกิจมอเตอร์ KKK โดยคุณขันตรีอาจกล้านะครับสนับสนุน 10,000 บาทท่านนวลรัตน์พันธโคตรนะครับผู้จัดการวัดวงสวัสดิ์นะครับประธานสภาวัฒนธรรม
บทฟ้อนนะครับที่ผ่านหน้าสำหรับพิธีไปนะครับโดยแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าห้อมนะครับเป็นอีสานพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีวงกลองยาวนะครับที่ คณะสาธารณสุขนะครับ โรงพยาบาลนะครับพนมไพรนะครับ
อันเมื่อนี้โรงพยาบาลปิดพักการบ่เจ้าหน้าที่มานี่หมดพี่น้อง ห้ามป่วยเด้อนี่เด้อ
ห้ามป่วยนะครับห้ามป่วยนะครับไม่ร่วมประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
โอ้นักเลงแค่ถนอมศีลก็ไม่เบาเลยนะคะ ค่ะ กองยาวโดยคณะน้องใหม่พัฒนา